โอ้เอาพี่น้องสวัสดีครับผม โอ้ได้ฟินมากเลยครับ เพลงก็เพราะเพลงก็มัน อากาศก็ดีนะครับ อ่าคนถ่ายก็อารมณ์ดีครับวันนี้ไม่รู้โดนตัวไหนมาครับ รู้สึกอารมณ์ดี <laughs> อ่าก็ขอสวัสดีครับผมคลิปนี้เราอยู่ที่บ้านขนาดมอนนะครับ ตำบลตะตุ่มอำเภอสังขะสุรินทร์นะครับ อยู่ที่ปันกันฟาร์มนะครับ อ่าเป็นบ่อสองครับพี่น้องบัตรพันห้านะครับ วันนี้ประมาณ เจ็ดแปดสิบแพอยู่ครับ อาจจะเป็นสองช่วงนะครับ ที่เห็นเป็นกั้นๆนั้นก็คือกั้นไว้ให้เป็ดนะครับ ก็จะมีฟากนู้นด้วยฟากนี้ด้วยนะครับ อ่ะรอติดตามครับช็อตเด็ดความมันกันอยู่ตรงไหนพี่น้องจะมีอะไรให้เราได้ตื่นเต้นบึ้มบั้ม ชาแรกๆเป็นยังไงก็รอติดตามครับ อีกสักครู่อีกสักครู่ครับ อ้าวตอนนี้รอแค่สัญญาณนะครับ ก็จะมีจะมีบัตร วี ไอ พี อยู่สองที่นะครับนั่นใน ในคอกเป็ดในคอกเป็ดนู่นครับ
อ่าขึ้นซอกว่ะล่ะ นัดขึ้นซอกว่ะ
อ้าวอ้าวเตรียมแล้วเตรียมแล้วพี่น้อง โอ้ ไม่รู้เอ้ยจวดโอ้จวด เอาพร้อมไม่พร้อมไม่รู้ทางนู้นพร้อมทางนี้ก็พร้อม <laughs> อ้าวช็อตเด็ดชาแรกเอายังไงพี่น้องมา ช็อตเด็ดชาแรกตรงไหนจะบึ้มจะบั้มไหมครับ อ่าบัตรพันห้านะครับอ่าอยู่ที่บ้านขนาดมอนะครับตำบลดันตุมอำเภอสังขะสุรินทร์ดูเม็ดดูเม็ดสกอน เฮ้ยดูเม็ดสกอนพี่น้องมา
โอ้ยผมว่าเดี๋ยวผมคุยหน่อย
โอ้ยดูเม็ดโอ้ย มาความดุความมันความเดือดกำลังจะเกิดขึ้นครับอ่าให้แหลงถึงพื้นสักหน่อยก่อนนู่นตรงนู้นตรงกลางตรงกลางครับ อ้าว อ่าดูดูครับตรงเสื้อสีฟ้าพี่น้องน้ำโอ้ยเดือดเดือด ดูเม็ดดูเม็ดซะก่อนปาด มาพี่น้องเอาเอาแล้วครับ โอ้ยดูเม็ดดูเม็ด เอา เอาเอาเอาเริ่มดึงกันแล้วครับเริ่มดึงกันแล้วโอ้ยมีเรือคว่ำโอ้ย
ความไปแล้วครับ
เพคว่ำเพคว่ำพี่น้อง อ่า สงสัยปลาดึงแรงหรือเปล่าครับ เอาสหายสายเมาสหายสายเมาปลานิลสายใหญ่มาแล้วครับ อ่าตรงกลางตรงกลาง บาดูครับหมวดพวงครับหมวดพวงเสื้อเขียวเอาแล้ว ดูครับบัตรพิเศษครับอยู่ในคอกเป็ดดูครับดูดูดู เอามา <laughs> บัตรพิเศษ วี ไอ พี ครับ อ่า น้องเจ้านู้นเหมือนจะโดนปลาใหญ่นะครับเห็นแหกึกกึกกึกอยู่ครับ
เป็นสลับสลับปลาหลุดแล้วปลามันนี่
อ่า เอามามา ใหญ่ขนาดไหนไม่รู้ครับ เห็นแต่แหโอ้ยดูมุมนู้นครับซุ่มอยู่โน่ เอาเอา ลุ้นปลาใหญ่ก่อนลุ้นปลาใหญ่ก่อนเห็นแหแกกึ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 กอยู่ครับ
มีแต่ใส่ลูกเลย
มา ใหญ่ไหมพี่น้องใหญ่ไหมยังมาไม่ได้เอาดูเจ้าอื่นก่อนครับดูเจ้าอื่นก่อน
เอออะไรจึงงือจึงงือโมปินาตีหนูจุดนี้
มาตรงกลางๆครับบึ๊บบึ๊บ น่าจะโคลนลึกหน่อยนะครับปลายังขึ้นไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ตรงนี้ตรงนี้เห็นเป็นเม็ดพี่แมงพี่แมงเอาพี่แมงเอาเอาเอา ตัวเดียวครับ เราลุ้นปลาใหญ่ครับพี่น้องมาไหม มาให้ไหมน้ำลึกนะครับวันนี้น้ำลึก
ว่าอะไรเนี่ยใส่ปลากระมัด
โอ้เอาแล้วครับโดนครับโดนบิ๊กหวายหรือเปล่าครับหรือบึกฮึบฮึบอุ้ยอุ้ยสายใหญ่สายใหญ่ นี่ครับมีใหญ่ไม่ใช่นินแน่นอนครับ มาแล้วครับขึ้นแล้วครับปึ๊บปึ๊บ ยังขึ้นไม่ได้ครับพี่น้องเหมือนบึกเลยครับ เหมือนบึกเลยครับ สวายเหรอ เอาดูเม็ดดูเม็ดครับเจ้านั้นดูเม็ดครับ
อ่าปลายังแน่นอยู่ยังไม่หมด
เม็ดเยอะอยู่ครับจะเข้าไหมพี่น้องอุ้ยเข้าแน่นอนเข้าแน่นอนทรงนี้ ทรงนี้เข้าแน่นอน สุมยูมไหมครับสุมยูมไหมครับปั๊บปั๊บโอ้โหเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้โอ้ ฮึบฮึบเออเป็นสิบครับนินไซโบเลยครับพี่น้อง ปึ๊บปึ๊บเสื้อสีฟ้าครับเม็ดเต็มเม็ดเต็มโอ้ยยังไม่เยอะครับห้าหกตัว เปิดดูครับหมวดพวงซุมยูมเลยครับผมปาดพี่น้อง ปึ๊บปึ๊บมาไหมครับมาไหมครับมาไหมครับเห็นค่อยๆดึงค่อยๆดึงปึ๊บเป็นนิน ตัวใหญ่มากครับนิน ปึ๊บปึ๊บโอ้ปาดใส่ปลานินมีตัวใหญ่ๆครับพี่น้องปึ๊บปึ๊บสองตัวสามตัวสี่ตัวครับอ่า อ่าตรงมันลึกครับตรงมันลึกครับ ปึ๊บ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 เอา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 พี่น้อง เอาแล้วครับเอาแล้วครับนินนิน ปึ๊บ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 เอาขึ้นไปข้างบนครับเพลาไม่อยู่ครับเพลาไม่อยู่ อ่าเสื้อดำครับเสื้อดำครับโดนสายใหญ่ครับโดนสายใหญ่ไอ้ยา ปึ๊บปึ๊บโอ้ยเอาน่าจะบิ๊กหวายครับบิ๊กหวายพี่น้อง
ปลานุ่มหรือมันมดดอกปลาเนี่ย
อ่าพี่น้องมันสาวไม่ติดใช่ไหม มันสาวไม่ติดใช่ไหมนี่ มันต้อง เจอแหสูตรพิเศษ เอาดูเจ้านู้นครับเจ้านู้นครับเหมือนจะเข้าอีกแล้วครับ จะเข้าอีกแล้วครับรอบเมื่อกี้ก็ เข้าดีนะครับปึ๊บ เข้าอีกแล้วครับซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มโอ้โหเต็มเพลาเลยครับอัญญาอัญญานู่น
เอ๊ะปืนอยู่บ้าน
อุ้ยฝั่งทางนี้ครับดูครับเสื้อแดงโอ้สายแบกครับสายแบก
โอ้ย
เอาแล้วครับเอาแล้วครับหลังแทบหักพี่น้องบืด มีแต่ไซโลเลยครับมีแต่ไซโล อ้าวไปอยู่แล้วฝั่งนี้ครับอยู่ใกล้ๆกับผมทองนี่เองครับอยู่ใกล้ๆกัน อ๋อไกลๆฝั่งนู้นยังมองไม่ค่อยเห็นพี่น้องมันไกลมากครับเดี๋ยวค่อยเดินไป เน้นอยู่แถวนี้ก่อนครับ โน่นครับเสื้อเขียวๆตรงนู้นครับเห็นได้อยู่ครับปลานิล อ่าลุ้นแหเขียวนะครับ หมดสุวัสด์นะครับหมดสุวัสด์นะครับ อืมได้ยินแล้วแล้วอะไรแล้วแล้วไม่รู้หรอกครับ ปึ๊บ หมวดทางนี้หมวดทางนี้ นี่ไอ้ยะ หาอยู่สงสัยซุ่มยูมครับ มีกระตรึกกระแตรกอยู่ครับมา มาบึ๊บบึ๊บบึ๊บเออเออสองตัวใหญ่ครับ ดูครับพี่เสือพี่เสือพี่เสือโดนอะไรครับพี่เสือโดนอะไรครับ ปาดเอา ทั้งปลาทั้งไม้ครับทั้งปลาทั้งไม้ครับ สองสามตัวครับอ่า ปึ๊บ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  โอ้ยปลานิลสามสี่ตัวแล้วครับพี่น้อง อ๋อพี่เสือเออสี่ห้าตัวไปเลยครับไม้ด้วยปลาด้วยครับ อ่ะพี่น้องตมมันลึกครับสาวยากเดี๋ยวพาเลาะไปดูแถวกลางๆทางนู้นนะครับ เดินได้ฝั่งเดียวนะครับ พี่น้องดูครับดูสาวหวานแหครับ สาวสาวครับ <laughs> โอ้เอานึกว่าผู้หญิงโอ้โห โอ้ ผมยาวๆผมสวยด้วยพี่น้อง แบบนี้ต้องพรีเซนเตอร์ต้องเข้าแล้วนี่ผู้ชายผมสวยนี่ <laughs> ผมสวยด้วยครับมาไหม มาไหมพี่น้องมาไหมเอ้ยยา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  สาวหวานเหหมานครับ <laughs> ผู้ชายนะพี่น้อง ปลาอะไรปลาอะไร ถูกไว้นะ อ้าวต้อง เราได้ใหญ่เราต้องโชว์นิดนึงเออ โอ้แถวกลางเริ่มเข้าแล้วครับนู่น เริ่มเข้าเริ่มปลดกันเซลซะแล้วครับ แต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงพี่น้อง มันเป็นตมๆเลนๆนะครับขี้เป็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผสม ลึกคือว่าลึก ลองดูเจ้านู้นครับเออ เต็มเพลาเลยครับอันเนี้ยอยู่ใกล้ๆเป็ดตรงนั้นนะ โอ้โหมีแต่ไซส์ใหญ่ๆเลยครับ นะพี่น้องพามาดูตรงกลางๆหน่อยครับนี่ตรงนี้มันจะเป็นร่องให้เดินอย่างนี้เลยครับ อ่าดูกองเชียร์ครับดูกองเชียร์ตรงนี้พี่น้องโอ้ วันนี้ได้ร่มนั่งสบายครับกองเชียร์ สวัสดีครับ อ่าพี่น้องรอลุ้นตรงนี้นิดนึงครับ อ่าพี่น้องมาลุ้นใกล้ๆคอกเป็ดนะครับ อ่าคนเก็บก็เก็บไปครับมาดูคนวานครับเข้าไหมรอบนี้เข้าไหม โอ้ตัวหนึ่ง สายใหญ่ครับสายใหญ่ครับเริ่มเข้าแล้วครับ เอาพี่น้องมาดูคนหวานในคอก <laughs> โอ้ ดูดูคนหวานในคอกบ้าดูพลังใบครับเอ้ย จอนใหญ่ เอ้ยใหญ่กว่าที่อยู่ในตัวไหม <laughs> เออ อันนี้เป็นช่วงกลางนี่ครับกลางจะมีคอกกั้นให้เป็ดลง เดี๋ยวเลาะไปทางนู้นต่อครับพี่น้อง เฮ้ย มาตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ <laughs> เออ ใส่โลกว่าเลยครับใส่โลกว่าเลยครับพี่น้อง เริ่ม เราข้ามมาฟากทางนี้แล้วนะครับ นี่ครับ ข้ามตะข่ายข้ามที่ลงเป็ดมาฝั่งนี้ครับ พี่น้องน้อยของเราครับ คนชื่อน้อยแต่เอาปลานิลใหญ่ครับผม <laughs> ปลาสองตัวใหญ่ครับ เอาพี่น้องเรื่อยๆครับ วานวานแหฟังเพลงมันๆไปก่อนครับปลามันยังมุดอยู่ลึก โคลนมันลึก ต้องเปิดเพลงเยอะๆเดี๋ยวปลามันจะค่อยๆขึ้น อ่าเดี๋ยวเพลงจะเอ้ยปลาจะมาฟังของแท้แล้วครับสักพักแหละโดนแท้ นะพี่น้องดูครับกองเชียร์ครับกองเชียร์ <laughs> โอ้กองเชียร์บอกกินเหล้ายังไม่เมาเลย เออ พี่น้อง นี่ มาอีกตัวแล้วครับของแท้จริงๆ โอ้นู่นครับช่างอาร์ตช่างอาร์ตเออ
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดครับสุดยอดเออ ซุ่มยุ่มครับ เออนี่ครับ
แต่ตุ้ยประโยชน์นะ
นี่ครับ
วันนี้ไม่ลงครับวันนี้ไม่ลง
เออวันนี้ไม่ลงครับผมเออ
เอาวันนี้เอาผมไม่ลง
เอาผมไม่ลงเพราะเพราะผมมัด
เพราะผม
ไว้เพราะผมมัดไว้อยู่เอาผมไม่ลง เออว่าเนี่ยสงกรานต์
เบิดคำสิเว้าเบิดคำสิเว้า
เออ เอาเมาเมาเมาแล้วกันเมาแล้วกันสงกรานต์
วันนี้ อย่างนี้ถ่ายไหม
ฮะ
อย่างนี้ถ่ายไหม
ถ่าย
อะไรก็ถ่ายเนาะถ่ายถ่ายไปเถอะ
ถ่ายไปให้ ถ่ายไปให้เมียดู
ดีมาก
<laughs>
สุดสุดจริง
เออ
อะไรก็ถ่ายอันนี้ลงส่วนตัวเด้อ
เออโลกส่วนตัว
อันนี้ลงส่วนตัวเลย
เออ
อะไรก็ถ่าย
เนี่ยเดี๋ยวบ่อต่อไปไม่ได้มาแน่นอน
เป็นไรครับ
เมียไม่ให้มาไง
เหมือนจะรู้
เออเอามีตำแหแล้วตำแหแล้วพี่น้องเอ้ย
นิน
มา
เอ๊ะนิดเลย
ว้าวเขาว่าปลาสลิดตำแหหมู เอา โอ้ถ้าปลาสลิดหางน้ำขนาดนี้ก็ตัวประมาณจานแหละครับ เออปลาสลิดตัวเท่าจานกินข้าวอ่ะ
นี่เรากันนาเลย
ยังยังไม่เจอครับยังไม่เจอ
ไม่เต็มเตียงไม่เต็มเตียง
โอ้โหโอ้เอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้โหสับศอกไปแล้วครับอ่า งัดกันแล้วครับ ไรปลาตัว
เจอไหมเนี่ย
ปลาโกหกอีกแล้วโอ้
เจอเจอ
ยปลาตัว
ไหมเนี่ย มาตาใส่ตัวใส่ตัว
นี่ปลาตัว ปลาโกหกครับ
ปลากระดอกข้างไงเหมือนดอกข้าง
เนี่ยฮะวัดสคังอะไรคังคัง
นี่นะดอกข้างโอ้มาข้างไปเนี่ยไม่ธรรมดาเต้
โอ้ ยเออ ไม่มีหลุดรุ่นนี้จับทุกวัน เหนียวนึบ รุ่นนี้จับทุกเช้าไม่มีหลุดครับ <laughs> ปลาโกหกครับปลาตัว ปลาคอครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้ อยู่ที่คนจับ
ล็อกคอไปก่อนครับ
ครับผมใหญ่ไหม
ใหญ่
เออ ใหญ่เท่าเท่าทุกวันเลยเนาะ <laughs> อะไรอย่างนี้ โอ้ ใหญ่ไหมครับเมื่อกี้ใหญ่ไหมครับ
ใหญ่มากครับ
โอ้ใหญ่ครับผม
อันนี้ใหญ่กว่าครับ
โอ้
โอ้
ย
ยเหมือนเดิม
คนไทยก็ใหญ่ครับเออใหญ่
โอ้ยใหญ่สุดแล้วนี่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 
ใหญ่สุดแล้ว
บาท
ตามปรึพอดีเลย
เออ
ปลาโฉน
ปลาโกหกครับหน้าตาอย่างนี้ครับปลาตัว
ไหนบอกว่าอะไรก็ถ่าย
เออ เอา
เออ
อันนี้ให้
เอานี่ครับ
อันนี้ให้ใครให้พี่พี่ญาติบ่
ปลาคอใหญ่ปลาบืนปลาบืน
อันนี้ใหญ่กว่าอีกใหญ่ที่สุดเลย
เนาะเมื่อกี้ปลาโกหกเนาะ
ปลาก็หงจริงครับ
ครับผมภาษาเขมรเขาเรียก
แต่ ปลาตัวปลาตัว
ปลาตัว
อันนี้ตัวกว่าอันนี้ตัวกว่า อันนี้ปลาตัว
เออ ปลาช่อนพี่น้องภาษาเขมรเขาเรียก ไตรปลาตัว
ปลา ปลาตัว
นั่นแหละครับถึงเรียกกันว่าปลาตัว เออแล้วเมียล่ะตัวเมียมาไหมนี่ อ๋อ
บอกเมียว่าจังได ไหนบอกว่ามาหวานปลา
เอาหวานไม่ได้เพราะปลาตัวปลาโกหก
ไหนบอกเมียว่ามาหวานปลา มาอย่างนี้นะโอ้ไม่ใช่แล้ว อันนี้ปลาตัว
ขอให้เมียอย่าดูคลิปนี้นะครับ
ขอขอภาวนาเมียอย่าเปิดเจอครับ
อ่ะพี่น้องบางท่านก็ทยอยขึ้นกันแล้วนู่นครับโล่งๆแล้วครับ บางท่านก็ยังเก็บกันอยู่ครับมันหวานยากหน่อยนึงโคลนมันลึก อ่าคลิปนี้ก็ได้มาฝากกันนิดๆหน่อยๆพี่น้องนะครับไม่เยอะไม่ยาว อ่าคนอยู่ก็สู้กันต่อไปนะครับ บางท่านก็กลับก่อนแล้วนะครับผมผมเองก็เช่นกันครับ นะเรามาฝากกันแค่นี้แหละพี่น้องนะครับ บ่อหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม